สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ช่องต้นข้าวหมาด็อกแด็ก และนี่ก็คือเมนูสุดโปรด อุ้ย ต้นข้าว เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูนะคะว่าแบบต้นข้าวเนี่ย อยากกินเหรอลูก จะอยากกินทุเรียนไหมนะคะ จริงๆเนี่ย ทุเรียนเนี่ยต้องบอกว่า
ต่อ
สำหรับน้องหมาน้องแมวเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าห้ามกินเด็ดขาดนะคะ แต่อาจจะต้องระวังในเรื่องของการกิน เพราะว่าเป็นผลไม้ที่มีแป้งสูง น้ำตาลสูง แล้วก็โพแทสเซียมสูงนะคะ ให้น้องหมากินได้ แต่ให้กินในปริมาณที่น้อย แล้วก็ระวังเม็ดมันนะคะ เรามาดู มันจะเป็นขนาดนั้นเลยเหรอข้าวฮะ แม่ก็ชอบแม่ก็อยากกิน เรามาดูด้วยอ่ะนั่งลง นั่งลง นั่งลง โอเคเก่งให้ไป โอเครอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ รอนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ กลิ่นมันเป็นไงลูก มันหอมเหรอ เออหอมเหรอ ไม่เอานั่งลง นั่งลง นั่งลงเดี๋ยวแม่ให้นั่งลง นั่งลงครับ โอเครอนะ รอก่อนลูกแม่ก็จะอดใจไม่ไหวแล้วเหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บนะจ๊ะ มาแล้ววันนี้เราเลือกแบบกรอบนอกนุ่มในนะคะ ชั่งแต่เนื้อมาเลยนะคะ อย่าว่าแต่น้องหมากินเยอะไม่ได้เลยแม้แต่คนอะเอาจริงอะก็ไม่ควรกินเยอะนะทุเรียนอะ <laughs> อะ ดึงดึง นั่งลงคอยลูกคอย ให้ไหนให้ไหนให้ไหนน้องจะกินไหมอะ เรามาดูนะว่าต้นข้าวเราจะกินหรือเปล่าเอาภูเล็กๆก็พอนะลูกเนาะ แบ่งกันกินนะโอเคนั่งลงนั่งลง เออไม่อะลูกมันหอมเป็นไงอะ เป็นยังไงเหรอไหนแม่ชิมให้ดูดิ เป็นไงเดี๋ยวแม่ลองชิมให้ดูนะดูดิ เป็นไง ได้ไหม ชิมทีนะ อืม ยังไงอะลูก แม่ชิมให้ดูดิชิมนะชิมนะ
เดี๋ยวมันก็ปัดลง
โอเคโอเคอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้แม่ลองให้น้องชิมนะ น้องจะกินจริงเหรอลูก เอามาดูนะคะว่าต้นข้าวกินจริงป่ะ แม่อุ๋ยขอลองนิดเดียวก่อนนะ ปึ๊บ เอ้าไม่กิน สรุปกินไหมลูกกินไหม เป็นยังไง ไม่กินนะ สรุปว่า แล้วที่หนูต้องการอ้า
หยุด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 
ว no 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 อันนี้แหละลูกอันเดียวกัน จะกินอันนี้ มันอันเดียวกันนะน้องดูนะน้องดูนะมันอันเดียวกันนะ น้องดูนะแม่หยิบนะอ่ะ กินไหมล่ะ ค่ะ มาดูสิ เอาไงกินไหม กินไหม กินป่ะ
กิน
กินเหรอ
เอาให้มันกินไหม
กินอยู่ใช่ไหม
แล้วจะยืนทำไมล่ะ
อืม อ่ะ น้องบอกน้องไม่ชอบแข็งๆแป๊บนึงอันนี้นะอันเดียวกันนะอันเดียวกันนะอ่ะน้องนั่งลงเลย น้องนั่งลงไป นั่งลง อืมนั่งลงเนี่ย นั่งลง นั่งลง โอเคอันนี้นะอันนี้ใช่ไหมที่น้องจะกินอ่ะ ใช่ป่ะ อันเดียวกันนะ อืม อยากกินแหละแต่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่นะ และนี่ก็คือ <laughs> ไม่เอาแล้วไปแล้วสรุปว่าต้นข้าวไม่ชอบกินทุเรียนนะจ๊ะทุกคนโชคดีไปนะคะโชคดีของแม่อุ๋ยไปโอเคคลิปนี้ก็ไม่เท่านี้ละค่ะนะไปแล้ว
เหม็น